แคลเซียม เมื่อกี้เรามีปัญหาเรื่องแคลเซียมนะว่ามันต่ำแต่ว่าในในใบไม่ต่ำนะ เพราะว่าสเปรย์มาแมกนีเซียมก็เหมือนกันไม่ต่ำอาจจะเป็นเพราะเราสเปรย์ไม่มีปัญหา กำมะถัน กำมะถันเมื่อกี้บอกในดินบอกโอเคเนาะแต่ว่าในใบอะสูง ในใบสูงกว่า คือที่เรานั่งรถผ่านมีการโฆษณาขายกำมะถันเนาะมีการขายซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าของเราอ่ะ ไม่มีปัญหาเลย ซัลเฟอร์เราไม่มีปัญหาเลย ทีนี้ในกรณีของแมงกานีสกลับพบว่าต่ำเนาะ ในใบอ่ะ
อ่า ค่ะ
นี่นี่ทำไมผมก๊อปปี้รูปนี้มาให้ดูก็เพราะว่า เอ๊ะทำไมในพืชมันถึงต่ำ คือต่ำหมดเลยแทน
ผมใช้นะเนี่ย
ที่เจอ
ของของหนูก็น่าจะต่ำนะ
แมงแมงกานีสเนี่ย มี
อืม
เราเราสวนเราใช้นะแมงกานีสนะ
ของหนูก็น่าจะต่ำนะ อ่า
แต่ไม่ได้ใช้แมงกานีสเดียวใช
อ่า
อืม้ใช้ใช้รวมใช่ไหม
ใช้รวมมันจะมีมีแมกนีเซียมสังกะสี
ใช้ อ๋อ
แมงกานีสกำมะถันอ่า
ใช้ <laughs>
มีรวม
ใช้ครอบจักรวาลนะ
รวมฮะสี่ตัวอยู่รวมอยู่ในแพ็คเดียวเนี่ย
อาการไอ้แมงกานีสเมื่อกี้เจอเป็นของอาจารย์กำแพน
อย่างอื่นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในในช่วง
เออส่วนใหญ่ก็จะอยู่ยกเว้น
อยู่ในช่วง
ฟอสฟอรัสที่บอกเพราะว่ามันค่อนข้างสูงกำมะถันค่อนข้างสูงแคลเซียมแมกนีเซียมไม่มีปัญหาเพราะว่า
อ่า เออ ค่ะ อืม
อยู่ในช่วงเหมาะสมเลยในใบ ถึงแม้ในดินจะต่ำ แต่แมงกานีส ทำไมในใบถึงต่ำ
นี่เนาะนี่เนาะ เห็นชัดเลยนะคะแมงกานีสคือมันต่ำ
อืมต่ำแบบ
ต่ำกว่าค่า
ต่ำคล้ายๆกับของอาจารย์ลำแพนเนี่ย
ค่าวิกฤต
แต่ของอาจารย์ลำแพนดินต่ำ
คือของหนูมันสอดคล้องกันทั้งในดินกับในใบฮะอ่าในในดินค่าแมงกานีสก็ต่ำ
เออเออ
เพราะว่าในใบก็ต่ำใช่ไหมฮะ ของพ่อเนี่ยในดินเนี่ย
ในดิน
ในดินโอ
กับกับกับสูงเออเออ
ดูโอเค อ่า แต่ว่าพอมาดูในใบมันต่ำ
แล้วก็เหมือนกับว่าสเปรย์ด้วยก็เลยเอ๊ะ
ไอ้ที่ตัวอื่นมันสูงสูงอ่ะมันจะไปกดกันไหม มันจะไปเป็นปฏิปักษ์เออ
มันจะไปปฏิปักษ์ต่อกันใช่ไหมพ่อ
โอ้อาจจะเป็นฟอสฟอรัสหรือเปล่า
ไหนของหนูของหนูตา
จุลธาตุจุลธาตุไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เออผมผมเขียนไว้อยู่ถ้าเป็นแมงกานีสเนี่ยมันจะส่งผลต่ออะไรบ้าง
จุลธาตุเหรอพ่อ นี่อาจารย์นี่
อาการขาดแมงกานีสที่มันแสดงอาการออกทางใบอ่ะมันไม่มันไม่แสดงทั้งทรงพุ่มอ่ะ
ใบ
วันนี้ผมถึงบางอ้ออยู่เรื่องที่อาจารย์บอกว่าการขาดแมกนีเซียมมักมักจะแสดงตอนที่เป็นใบแก่
อืมอืม ใช่ใช่
ค่ะ
คือ
ใช่
มันอาจจะไม่เขียวปึกดำปีอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่มันแบบนั้นนะ แต่ถ้าขาดแมงกานีสก็คือปลายยอดที่เป็นเพสลาดอ่า
เออเออ
อืม
ใบที่แตกใหม่
เนี่ยไอ้สองเนี่ยชาวสวนสับสนนะ
ค่ะ
เป็นเนาะ
แมกกับลืมเรื่อง
แมงกานีส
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 เออแมก
ค่ะพ่อค่ะ
อืม
แมกนีเซียมกับแมงกานีส
สับสนชาวสวนสับสนวิเคราะห์กันผิดผิดถูกถูกกันนะ
ค่ะ
อืม เกิดในใบแก่กับใบอ่อนเออเดี๋ยวผมจะอธิบายทฤษฎีนิดเดียว
<laughs>
<laughs> สมมติว่า มันมีธาตุอาหารที่มันเคลื่อนย้ายในพืชนะครับ มันจะมีธาตุอาหารที่เคลื่อนย้ายได้ดีในพืช เคลื่อนย้ายได้ดี ในพืช กับเคลื่อนย้ายได้ไม่ดี ไม่ดีในพืชปรากฏว่าเคลื่อนย้ายได้ดีในพืชจะเป็นตัวธาตุอาหารหลัก
เอ็น พี เค
อืม
เออ N P K แมกนีเซียม กำมะถัน
กำมะถันนะอืม
แต่ว่าตัวที่เคลื่อนย้ายได้ไม่ดี ก็จะเป็นกลุ่มที่เหลือโดยเฉพาะแคลเซียมจุลธาตุนะครับเหล็กแมงกานีส copper zinc
บวกโบรอนด้วยไหมอาจารย์
โบรอน
อ่า
โบรอนเนี่ยอยู่ตรงกลาง
โบรอนอยู่ตรงกลางเนาะ
ถ้าสมมุติว่าธาตุอาหารที่เคลื่อนย้ายได้ดีในกลุ่มแรกธาตุอาหารหลักอะครับถ้าสมมุติว่าใบแตกออกมาใหม่ ใบแตกออกมาใหม่ขาดไนโตรเจน เนื่องจากว่ามันเคลื่อนย้ายได้ดีในพืชมันก็จะย้ายจากใบแก่ไปยังใบอ่อน อาการมันก็เลยแสดงที่ใบแก่ก่อน อืมเหมือนแมกนีเซียมเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามันแสดงที่ใบแก่แมกนีเซียมก็เคลื่อนย้ายได้ดี
ครับ
ในพืชเพราะฉะนั้นถ้าใบแตกมาใหม่ขาดแมกนีเซียม แมกนีเซียมก็จะย้ายจากใบแก่ไปยังใบอ่อน มันก็จะขาดที่แสดงอาการขาดที่ใบแก่ครับประมาณนี้ทฤษฎี
อ่า ก็คือไม่ไปแสดงอาการที่ใบอ่อนที่มันที่มันที่มันขาดตั้งแต่แรกเพราะว่ามันเอาจากใบแก่ไปใช่ไหมคะอาจารย์
เออ เออที่มันมันเคลื่อน ใช่ใช่ใช่มันเคลื่อนย้ายจากใบแก่ไป
อ่า
นั่นจึงเป็นที่มาของตอนนี้มีชาวสวนบ่นว่าใบแก่ร่วงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปใบอ่อน
เวลาแตกไปก่อน
เวลาแตกเออบางบางที
อ๋อ
สลัดร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนถ่ายใบอย่างนี้ใช่ไหมพ่อใช่ไหมคะ
เออบางทีบางทีมันย้าย
เออเรียกว่าถ่ายใบ
ย้ายธาตุอาหารไปแล้วก็มันก็มันก็มันเป็นวัฏจักรของมันเหมือนกันนะเพราะ
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
ถ้ามันจะสลัดใบเนี่ยมันก็จะย้ายธาตุอาหารที่มันย้ายได้ไปยังใบที่มันไม่สลัด
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องปุ๋ยมารอ
แต่ว่าบางธาตุมันก็จะย้ายไปได้
มันต้องเอาปุ๋ยมารอมัน
ค่ะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกจุลธาตุนะครับกับแคลเซียมน่ะหนักกว่าเพื่อน
อืม
จุลธาตุเนี่ย ก็จะแสดงที่ใบ อ่อน
ใบ
ก่อนเพราะว่ามันย้ายไม่ได้
ใบที่มันขาดนั่นนะเนาะ
พวกพวกอ่าใช่
ครับครับครับ
อ่า
แสดงว่าไอ้พวกนี้มันใส่ทางดินเนี่ยมันมันสามารถที่จะไปปิดช่องว่างตรงนี้ได้
เออได้
แต่
ใช่
ได้
ถ้าไอ้พวกนี้เหมือนจะต้องทางใบนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เฉพาะจุดเฉพาะที่มันจะใช้เลยเนาะพ่อเนาะฉีด
เออเฉพาะเฉพาะ
ระยะ
พ่นตรง
ใส่ทาง
ใบ
นั้นเลยค่ะ
ใส่
ระยะใบขี้ใบกลางใบเพเนี่ย
เออ ใส่ทางดินก็ได้แต่ขอให้มันเพียงพอให้มันดูดขึ้นไปก่อน
อ่า ค่ะค่ะ
ไม่ขาดเออแต่ถ้ามันขาดอะ
อ่า
ไปใส่ทางดินอาจจะไม่ทันการอาจจะต้องสเปรย์ครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เออประมาณนี้ครับ